สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ของเราในวันนี้ครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับพระพุทธรูปปางหนึ่งที่มีความสำคัญและมีเอกลักษณ์โดดเด่น นั่นคือพระพุทธรูปปางนาคปรก ซึ่งเป็นพระพุทธรูปประจำวันเสาร์นั่นเองครับ สำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์หรือท่านที่สนใจในพุทธศิลป์และพุทธประวัติ วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงความเป็นมา ความหมายและพุทธานุภาพของพระพุทธรูปปางนี้กันครับ พระพุทธรูปปางนาคปรกนี้เป็นพระพุทธรูปที่อยู่ในพระอิริยาบถประทับนั่งขัดสมาธิเพชร พระหัตถ์ทั้งสองข้างวางซ้อนกันบนพระเพลา โดยพระหัตถ์ขวาทับพระหัตถ์ซ้ายหงายขึ้น และมีพญานาคแผ่พังพานปกคลุมเบื้องบนครับ บางองค์อาจทำเป็นพญานาคเจ็ดเศียรบ้าง เก้าเศียรบ้าง ขึ้นอยู่กับพุทธศิลป์ในแต่ละยุคสมัยครับ ตำนานของพระพุทธรูปปางนาคปรกนี้มีที่มาจากพุทธประวัติในช่วงที่พระพุทธองค์ประทับเสวยวิมุตติสุข หลังจากตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณได้เจ็ดสัปดาห์ครับ ในสัปดาห์ที่หก หลังจากที่พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้แล้ว พระองค์ได้เสด็จไปประทับณใต้ต้นมุชลิน หรือต้นจิก ที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของต้นพระศรีมหาโพธิ์ครับ ในขณะนั้นเอง ได้เกิดฝนตกพรำๆตลอดเจ็ดวันเจ็ดคืน อากาศหนาวเย็นมากครับ พญานาคราชนามว่ามุชลิน ซึ่งอาศัยอยู่ในสระโบกขรณีใกล้ๆต้นจิกนั้น ได้ขึ้นมาจากสระครับ ท่านได้เข้ามารายล้อมพระวรกายของพระพุทธองค์ถึงเจ็ดรอบ แล้วแผ่พังพานขนาดใหญ่ปกคลุมเบื้องบนเพื่อป้องกันลม ฝนและความหนาวเย็นให้แก่พระพุทธองค์ครับ เมื่อฝนหยุดตก พญานาคราชมุชลินก็คลายขนดออก แล้วแปลงกายเป็นมานพหนุ่มยืนเฝ้าพระพุทธองค์อยู่เบื้องหน้าด้วยความเคารพเลื่อมใสครับ พระพุทธองค์จึงทรงเปล่งอุทานว่าความสงบคือความสุขอย่างยิ่ง ซึ่งเป็นพุทธพจน์ที่แสดงถึงความสุขที่เกิดจากความสงบภายในจิตใจครับ จากเหตุการณ์นี้เองจึงเป็นที่มาของการสร้างพระพุทธรูปปางนาคปรก เพื่อรำลึกถึงพุทธานุภาพและพระมหากรุณาธิคุณของพญานาคราชมุชลินที่ได้ถวายการอารักขาพระพุทธองค์ สำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ การบูชาพระพุทธรูปปางนาคปรกนี้ เชื่อกันว่าจะได้รับอานิสงส์ในด้านการปกป้องคุ้มครองจากพยันตรายต่างๆครับ เนื่องจากพญานาคเป็นสัญลักษณ์ของการปกป้องและคุ้มครอง อีกทั้งยังเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์และพลังอำนาจด้วยครับ นอกจากนี้ พระพุทธรูปปางนาคปรกยังเป็นสัญลักษณ์ของความสงบ สติปัญญาและความอดทนครับ ผู้ที่เกิดวันเสาร์มักจะมีลักษณะนิสัยที่สุขุมรอบคอบ มีความอดทนสูง และมีความคิดลึกซึ้ง การบูชาพระพุทธรูปปางนี้จึงเป็นการเสริมสร้างคุณธรรมเหล่านี้ให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นครับ การบูชาพระพุทธรูปปางนาคปรกไม่ได้จำกัดอยู่แค่ผู้ที่เกิดวันเสาร์เท่านั้นนะครับ แต่ยังรวมถึงบุคคลทั่วไปที่ต้องการความคุ้มครอง ความสงบสุขในชีวิต และความเจริญรุ่งเรืองครับ การได้กราบไหว้บูชาพระพุทธรูปปางนี้ จะช่วยให้จิตใจสงบ มีสติ และระลึกถึงพระคุณของพระพุทธองค์ครับ ในชีวิตประจำวันของเรา บางครั้งเราก็ต้องเผชิญกับอุปสรรคและความท้าทายต่างๆครับ การมีพระพุทธรูปปางนาคปรกไว้บูชา หรือแม้แต่การระลึกถึงพุทธานุภาพของพระองค์ ก็จะช่วยให้เรามีกำลังใจ มีความมั่นคงทางจิตใจ และสามารถผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดีครับ การบูชาพระพุทธรูปปางนาคปรกนั้น เราสามารถทำได้ด้วยการถวายดอกไม้ ธูป เทียน น้ำสะอาด และการสวดมนต์ครับ สิ่งสำคัญที่สุดคือการตั้งจิตอธิษฐานด้วยความบริสุทธิ์ใจ และการน้อมนำหลักธรรมคำสอนของพระพุทธองค์มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราครับ หวังว่าเรื่องราวของพระพุทธรูปปางนาคปรกในวันนี้ จะเป็นประโยชน์และสร้างความเข้าใจให้กับทุกท่านได้ไม่มากก็น้อยนะครับ การได้เรียนรู้และเข้าใจในพุทธประวัติและพุทธศิลป์ต่างๆ ก็เป็นส่วนหนึ่งในการรักษาและสืบทอดพระพุทธศาสนาให้คงอยู่คู่โลกต่อไปครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ และได้รับพุทธานุภาพจากพระพุทธรูปปางนาคปรกคุ้มครองตลอดไปนะครับ และก่อนจากกันในวันนี้ครับ ผมขออนุญาตแนะนำสิ่งดีๆ ที่จะช่วยให้ทุกท่านได้สร้างบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ นั่นคือโรงพิมพ์สบายปริ้นของเราครับ โรงพิมพ์สบายปริ้นยินดีให้บริการพิมพ์หนังสือสวดมนต์คุณภาพดี ในราคาที่เข้าถึงได้เพียงเล่มละ เก้า บาทเท่านั้นครับ เราพร้อมจัดพิมพ์พร้อมรายนามผู้จัดทำและจัดส่งให้ทั่วประเทศไทยเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือสวดมนต์สากล หนังสือสวดมนต์ล้านนา หนังสือสวดมนต์สำหรับนักเรียน หนังสือสวดมนต์พระปริตรสิบสองตำนาน หนังสือสวดมนต์ทำวัดเช้าเย็น หรือแม้แต่แผ่นพับสวดมนต์ขนาดใหญ่ เราก็พร้อมให้บริการด้วยความเชี่ยวชาญครับ การพิมพ์หนังสือสวดมนต์แจกเป็นธรรมทานนั้น ถือเป็นการให้ธรรมะ ซึ่งเป็นทานที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ดังคำกล่าวที่ว่า การให้ธรรมเป็นธรรมทาน ชนะการให้ทั้งปวง หนังสือสวดมนต์จากโรงพิมพ์สบายปริ้นจึงเหมาะสมอย่างยิ่ง ที่จะพิมพ์แจกถวายวัด ให้ฆราวาสนำไปสวด หรือแจกเป็นของชำร่วยในงานบุญต่างๆ รวมถึงงานฌาปนกิจครับ เพราะเป็นของที่ใช้งานได้จริง ได้บุญกุศล มีประโยชน์ ทั้งผู้ให้ก็สุขใจ ผู้รับก็ได้นำไปใช้ประโยชน์ครับ โรงพิมพ์สบายปริ้นรับพิมพ์สิ่งพิมพ์และออกแบบสิ่งพิมพ์ทุกประเภท ด้วยทีมงานผู้มีประสบการณ์มากกว่า สิบห้า ปี เราพร้อมให้คำปรึกษาและบริการด้วยใจครับ ท่านสามารถติดต่อโรงพิมพ์สบายปริ้นได้ที่ โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า หก แปด ห้า สี่ สี่ หนึ่ง หก ครับ หรือทาง ไลน์ แอดมาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท สบายปริ้นผมสะกดให้นะครับ มีเครื่องหมายแอดข้างหน้า ตามด้วย S B U Y P R I N T ครับ หรือถ้าท่านกำลังรับชมผ่านทาง YouTube สามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอเพื่อเพิ่มเพื่อนในไลน์ได้ทันทีเลยครับ อย่ารอช้านะครับ มาร่วมสร้างบุญใหญ่ด้วยการพิมพ์หนังสือสวดมนต์กับโรงพิมพ์สบายปริ้นกันนะครับ ขอบพระคุณครับ